สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ของชาวราศีกันย์นะคะ ให้ได้ดูดวงกันนะคะ ดวงรายเดือนแบบนี้นะคะ ผู้อ่านเพิ่งเริ่มทำนะคะ คิดว่าเป็นไอเดียใหม่ๆนะคะ ในการทำของเดือนมกราปีหน้านี้นะคะ ผู้อ่านจะเปิดให้ทั้งงานเงินความรักสุขภาพแล้วก็โดยรวมของของในแต่ละราศีนะคะ ให้กับทุกๆคนได้ดูดวงกันอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะที่ดูดวงแล้วจะเอาไปปรับใช้หรือเอาดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนไปรับฟังคำทำนายผู้อ่านขออธิบายสักเล็กน้อยนะคะ ว่าคำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้น จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าชาวราศีกันย์นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่แป๊บหนึ่งนะคะ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลานะคะ ขอทราบพลังงานโดยรวมของชาวราศีกันย์ก่อนเลยเป็นอย่างไร โอ้โห สองใบนี้ หล่นลงมา โอ้หนึ่งถ้วย King of Cups นะคะ คุณกำลัง in love ไหมคะ โอ้โห ชาวราศีกันย์ อืม โอ้ King Queen Temperance King ถ้วย Queen ถ้วยนะ โอ้ พลังงานของคุณหนักค่อนข้างหนักไปที่ทางความรักเลยนะเดือนนี้นะคะ แต่ผู้อ่านก็จะเปิดให้ทุกเรื่องแหละ มาดูกันต่อ หมายเลขสี่สิบเอ็ด จุลกา ขออีกหนึ่งสำรับค่ะ Drive อืม Harmony โอเคผู้อ่านมองว่ารวมๆนะเดือนนี้ของของคนที่เกิดราศีกัน เด่นไปในด้านของความรัก แล้วคุณจะได้พบคู่ด้วย เจอเนื้อคู่อ่ะโอ้ชาวราศีกันเจอเนื้อคู่คุณจะเจอรักแท้คู่แท้บางคนมีข่าวดีมั่นหมายในการแต่งงานเลยแหละนะคะ เด่นมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โอ้โหแล้วบางคนนะจะมีการแบบว่า มาขอโอกาสกันด้วยอ่ะมีการปรับความเข้าใจกันกลับมาขอโอกาสกัน คือมันเด่นจริงๆนะในเรื่องของความรักอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงคือ ไพ่พลังงานของคุณคือความรักหมดเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยชาวราศีกันสงสัยคุณกำลังจะ in love บางคนถ้าถ้าเกิดว่าพลังงานของคุณนะคะตอนนี้ความรักของคุณมันเด่นมันดีนะ คุณจะได้แต่งงานนะปีใหม่มีข่าวดี มีข่าวดีปีใหม่ในเดือนมกราพอดีบางคนได้มั่นหมายแต่งงานเลื่อนขั้นเลื่อน step เออเป็นคนคุยแล้วก็มาเป็นแฟนเป็นแฟนแล้วก็พาเข้าบ้านมีงานมั่นหมายกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ยดีมากเลยชาวราศีกันนะคะ แล้วดูเหมือนโดยรวมนะคะคุณจะเป็นที่รัก คุณจะเป็นที่รักที่เมตตาต่อผู้พบเห็นไม่ใช่แค่ความรักความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนร่วมโลกหรือว่ากับญาติผู้ใหญ่ทุกคนที่คุณเวลาแบบคุณเดินทางไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะเป็นที่รักที่เมตตามากต่อผู้พบเห็นนะคะปากเป็นซับนะคะแล้วก็ใบหน้าคุณเนี่ยเหมือนแบบลงหน้าหน้าทองมาเลยนะคะเป็นเป็นเดือนหนึ่งเดือนของคุณที่มีเสน่ห์ขั้นสุด ถ้าถามว่าเต็มร้อยเท่าไหร่ให้พันเออ กันยายนนะเสน่ห์แรงนะคะเสน่ห์แรงมากๆมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานในชีวิตรักที่ดีขึ้น มีการโยกย้ายนะคะบางคนคุณอาจจะได้ย้ายไปอยู่กับคนรักไหมหรือเด่นในเรื่องความรักแบบนี้ คนรักของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติไหมนะคะแล้วเขาเดินเรื่องทำเอกสารให้คุณได้สำเร็จแล้วมีการเดินทางโยกย้ายไปอยู่ด้วยกันคุณมีการเดินทางแน่นอนเกิดขึ้นนะคะไพ่ออกมาบอกตั้งสองใบนะอืมแล้วคุณก็จะมีแบบว่าคุณมีความสุขอ่ะคุณรู้สึกว่ามันเป็นเดือนที่หวานแหววเป็นเดือนเดือนแห่งสีชมพูของคุณอ่ะเริ่มต้นใหม่ก็คือปังเลยในด้านของความรักนะคะ และทีนี้ ไม่ได้เด่นในเรื่องความรักอย่างเดียวนะเพราะอ่านจะอ่านให้ครบเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะทำไมความรักคุณเด่นจัง สำหรับคนโสดเนี่ยยิ่งดีเลยแหละคุณจะพบรักพบคนที่ถูกใจคุณจะเจอคู่แล้วว่า ไม่ว่าคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมานะที่ผ่านมาในด้านความรักความสัมพันธ์ก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้ นะ เหนื่อยหนักแต่ทุกวันนี้ดีแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วในด้านของความรัก เออโอ้โหไม่พูดไม่ได้ <laughs> ทำไมดีจังเลยอ่ะความรักความสัมพันธ์ อืม คุณเป็นที่รักมากๆคุณเป็นที่รักมากคุณย้ายไปอยู่ไหนคุณก็ดีนะถ้าคุณมีดวงการโยกย้ายบางคนได้ย้าย ย้ายไปอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน ย้ายไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศต่างจังหวัด ไปเริ่มต้นใหม่สร้างครอบสร้างครัวเนี่ยเป็นเดือนของการสร้างครอบครัวความรักที่แบบ ของคุณอ่ะมันฟุ้งเลยเป็นเดือนแห่งสีชมพูอ่ะเอาง่ายๆนะคะ แบบนี้เลยคุณ ราศีกันย์คุณโชคดีมากในเรื่องของความรัก แล้วคุณก็จะได้คู่อุปถัมภ์ คุณจะพบเจอคู่อุปถัมภ์โอ้โห เด่นๆในเรื่องความรักโอเคเรามาขยายความเรื่องอื่นกันบ้าง บางคนนะคะเดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึง บางคนอ่ะ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักมากๆคือมันเป็นเดือนแห่งความโชคดีของคุณเลยนะไพ่เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณเป็นที่รักไม่พอแล้วคุณยังได้ทำในสิ่งที่คุณรัก งานที่คุณรัก อาชีพที่คุณรัก หรือได้อยู่กับคนรักได้ไปในที่ที่สวยงามๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ทีนี้เรามาดู เรื่องการงานของราศีกันบ้างดีกว่าอันนี้ไม่เอานะคะเดี๋ยวสับใหม่ งานของชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอใช้สำรับนี้ละกัน โหความรักก็เป็นสีชมพูนะชีวิตรอบตัวก็โอ้โห ดีมาก เป็นเดือนของความสุขของคุณอะความสุขบังเกิด อู้การงานถามหางาน คุณการจัดการของคุณเยี่ยมยอด อือหือ โอเค การจัดการในเรื่องของการงานของคุณเยี่ยมยอดมากคุณจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณมีโชคดีมากในเรื่องของการงานนะคะมันจะมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายบ้างแต่คุณเอาอยู่คุณจัดการได้คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานสำหรับคนที่ว่างงานตกงานนะคะคุณจะได้ไปในที่ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้ไปในได้อยู่ได้ทำในที่ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้อยู่เพราะตรงนั้นบรรยากาศในการทำงานมันเปลี่ยนไปหมดเลยสังคมมันเปลี่ยนไปหมดเลยยกชีวิตยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณขึ้นมาอีก อีกขั้นอีก step หนึ่งบางคนไม่ใช่ขั้นไม่ไม่ใช่ step บางคนก้าวกระโดดในหน้าที่การงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ได้พบเจอผู้ใหญ่ที่ท่านเมตตาคุณที่ท่านเคยช่วยเหลือคุณ แต่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยคุณจะได้พบได้เจอท่านนะคะ แล้วงานของคุณคือบอกเลยว่าเงินดีมาก ถ้าคุณเป็นคนที่ว่างงานแล้วได้ไปเจองานใหม่ๆนะคะ ข่าวดีเรื่องการงานมาเต็ม เพราะเดือนนี้ของคุณเป็นเดือนแห่งมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็เอ็นดูคุณ อยากได้คุณไปทำงานด้วย คนตกงานไม่น่าห่วงเลย เดี๋ยวคุณจะได้งานทำงานดี บอกเลยว่า ยกระดับชีวิตเลื่อนขั้นเลื่อน step ขึ้นไปอยู่ในที่ที่คุณแบบไม่เคยได้พบได้เจอสังคมใหม่ๆ หน้าที่การงานใหม่ๆ หรือตำแหน่งใหม่ๆ หน้างานใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยทำไม่เคยลอง แต่การเข้าไปทำในครั้งนี้ของคนที่เข้าไปทำงานใหม่นะคะผู้อ่านขอบอกนิดนึงว่าความยุ่งเหยิงการปรับตัวมันมีแน่นอนสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ แต่ไม่เป็นไรคุณเป็นคนเก่ง คุณจัดการได้ คุณเอาอยู่ คุณทำได้ แล้วงานการที่คุณจะได้ทำตอนนี้คือมันจะส่งผลไปสู่การเงินที่ดีที่มั่นคงของคุณอุ้ย lucky in game lucky in love ไม่รู้จะพูดยังไงกันยายนนะคะ แต่ให้ระวังอย่างเดียวคืองานล้นมือสำหรับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่แล้ว และเพิ่งได้เริ่มต้นใหม่ด้วยก็ให้ระวัง หน้าที่การงานล้นล้นล้นมือมาก คุณอย่าหยิบอะไรหลายมือ อันนี้คือคำเตือนนะคะ อย่าหยิบจับอะไรหลายมืออย่าจับปลาสองมืออย่าเหยียบเรือสองแคมไม่งั้นพังไม่เป็นท่า เกิดความยุ่งยากวุ่นวายยุ่งเหยิงขึ้นในหน้าที่การงาน อะไรที่ทำรายได้ให้คุณมากที่สุดให้คุณโฟกัสตรงนั้น แต่ไม่ต้องไปว่าโอ้ฉันไหวฉันทำได้ เดี๋ยวฉันจะไปหยิบเอานี่มาขายเอานู่นมาขายอันนี้มาเสริม โอ้โห ตายแน่ๆค่ะ งานล้นมือจัดการไม่ทันนะคะ ถ้าหมายถึงว่าจับปลาหลายมือนะ แต่ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่จับปลาหลายมือล่ะคะแม่หมอ หนูมีงานเดียวค่ะ หนูทำงานเดียวงานนี้มานานมากแล้ว แล้วไม่เห็นก้าวหน้าอะไรเลย ไม่ต้องห่วง ปีใหม่เป็นปีทองของคุณ คุณจะได้รับข่าวดี บางคนคุณได้โบนัสหลายเดือน จากที่ไม่เคยได้อะแล้วคุณมากลับกลับมาได้อะเนี่ยมันจะเป็นข่าวดีในอีก step หนึ่งของชีวิตหน้าที่การงานของคุณ แล้วงานของคุณจะสร้างเงินให้คุณได้อย่างมั่นคงนะคะโอ้ผู้อ่านบอกเลยว่า ราชินีเหรียญขึ้นเนี่ย ไม่ธรรมดา และแถมยังมีราชินีดาบด้วย จัดการได้ชัดเจนโอ้แบบ ดีอ่ะ มันดี แค่ระวังแค่เรื่องยุ่งเหยิงแค่นั้นเอง อย่าไปหยิบจับอะไรมาเยอะจนแบบเราไม่ไหวเนาะ เอาเท่าที่เราไหว แล้วก็ต้องหาเวลาพักผ่อนด้วย บอกเลยความยุ่งเหยิงเกิดขึ้นแน่งานล้นมือแน่นะคะ แล้วก็เงินดีด้วยนะคะ เป็นสิ่งดีๆ เป็นข่าวดีๆของหน้าที่การงานของชาวราศีกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีงานทำแล้วและว่างงานด้วย เป็นข่าวดีทั้งนั้นเลยนะคะ อืม เป็นหนึ่งเดือนที่คุณจะสบายอกสบายใจได้ แต่ให้บริหารจัดการเวลาดีๆนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การเงินล่ะ การเงินเป็นอย่างไร ความรักนี่ไม่อยากเปิดเลยนะ เพราะเปิดตั้งแต่แรกแล้วก็โหดีมาก การเงินเป็นอย่างไร การเงิน อืม การเงิน โอเค การเงินหาได้เยอะก็ใช้จ่ายเยอะ แต่ไม่เป็นไร พอเข้าใจได้ เพราะว่าใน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 ไพ่อ่ะ เขาบอกว่าเจ้าชะตาน่ะ คิดหาอย่างอื่นมาทำตลอดเวลามาเสริม หารายได้เสริม ที่ผู้อ่านต้องเตือนไปไงว่า อะไรที่ไม่ไหวก็อย่าอย่าทำนะ เอาเท่าที่ไหวเนาะ เดี๋ยวมันจะล้นมือ มันจะงานมันจะท่วมแล้วเราจะไม่ไหว เราจะหนักเหนื่อยที่เราคนเดียว ทีนี้การเงินของคุณเป็นยังไง การเงินคุณถือว่าสะพัดนะ แต่คุณก็มีใช้จ่าย หามือซ้ายจ่ายมือขวา หามือซ้ายจ่ายมือขวา แต่คุณก็หาได้เยอะ แต่บางคนอย่างที่บอกว่าคุณหารายได้เสริมใช่ไหมคะ เพราะว่ารายใช้จ่ายมันเยอะใช่ไหม ก็ต้องดูด้วย คุณก็ต้องเจียด ที่จะเก็บออมด้วย สัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ของรายได้ทั้งหมดที่คุณจัดสรรไว้ดีแล้ว แล้วคุณก็เก็บหอมรอมริบประหยัดนะคะ เป็นเดือนที่จะต้องนึก อยู่เสมอว่าทั้งเดือนของมกราคม คุณจะต้องประหยัดเท่าที่ทำได้ เพราะอะไรไหนบอกว่าหาได้เงินเยอะล่ะ ก็ได้เยอะไง ค่าใช้จ่ายก็เยอะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหลือเก็บ คุณก็ต้องรู้จักเก็บนะคะ คุณมีการใช้จ่ายเงินอยู่ตลอด บางคนซื้อของให้คนอื่น ซื้อให้ลูก ซื้อให้สามี ให้ของขวัญอะไรเงี้ย เทศกาลเนาะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้ให้รู้ ให้รู้ตัวอยู่เสมอแล้วกัน ต้องพูดคำนี้ให้รู้ว่า ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า อุ๊ย ฉันต้องเก็บเงินนะ วันนี้ใช้ ใช้เยอะแล้ว เดือนนี้เก็บสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณหาเงินได้เยอะคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ผู้อ่านมองว่าหนี้สินคุณจะเบาบางลงด้วยนะ ชาวราศีกัน เพราะอะไร เพราะคุณจะได้รับเงินก้อนโตจากงานของคุณ บางคนได้โบนัสอย่างที่ผู้อ่านพูดไปนะ คุณได้โบนัส โบนัสของคุณนะมาจาก เสน่หาของคุณนะแบบเต็มๆเลยอ่ะ ครึ่งหนึ่งของความสามารถของคุณเลยอ่ะ ชาวราศีกัน เจ๋งมากนะคะ ผู้อ่านขอบอกเลยว่าเจ๋งมาก เออ คุณจะได้รับของขวัญที่ถูกใจ ถูกอกถูกใจจากคนรักคุณ หรือผู้ใหญ่เมตตาคุณ ได้เงินก้อนโต คุณหาได้เยอะคุณก็ใช้จ่ายเยอะอันนี้ให้ระวังระวังระวังให้ดีๆนะคะ งานไปแล้วเงินไปแล้วโชคลาภล่ะโชคลาภมีไหมโชคลาภก็อ่านมาว่าได้จากการเดินทาง โชคลาภไม่ใช่เงินนะคะโชคลาภของคุณเนี่ย เป็นของเป็นทรัพย์สิน อืม แบบถูกหวยอะไรเงี้ยไม่เห็นแต่ถ้าได้จากผู้ใหญ่เป็นของเป็นทรัพย์สินนะมีนะแล้วก็ งานเงินไปแล้วความรักล่ะคะความรักแล้วก็เหลือความรักกับสุขภาพเป็นอย่างไร ชาวราศีกันย์ประจำเดือนมกราคม ปีสองพันยี่สิบสี่ ความรักเห็นไหม มีตัวเลือกเยอะซะด้วย อืมบอกแล้วว่าน่าอยากจะลงหน้าหน้าทองเสน่หาเมตตามหานิยมมาเลยความรัก ความรักนี่มีคนแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะ คุณคุยกับใครไว้หรือเขานัดจะมาหาคุณไหมหรือคุณมีการตัดสินใจที่ต้องเลือกหลายทางมีใครหรือว่าตัวคุณเองรอคอยใครไหมนะคะมีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์กับชาวราศีกัน การรอคอยนั้นจะเป็นผลดีนะคะถ้าคุณรอคอยการเดินทางมาของใครบางคนเขาจะเดินทางมาหาคุณคุณจะได้ประสบพบเจอกัน บางคนอาจจะไม่ใช่รักแบบชู้สาวบางคนอาจจะเป็นรักแบบญาติพี่น้องครอบครัวคุณจะได้เจอ นะคุณจะได้ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ แล้วก็จะต้องแยกกันแยกกันเพราะอะไรเพราะต่างคนต่างไปทำงานอืมไม่ได้บอกว่าเลิกกันนะ แยก เฉยๆงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาอย่างเงี้ยสำหรับญาติพี่น้องแต่เป็นความรักก็เป็นไปได้เพราะว่าถ้าเป็นคนไกลล่ะเนี่ยเหมือนคุณรอคนไกลอยู่เลยเนี่ยคุณรอให้เขามานะคะเขาจะมาหาคุณเขาไม่ได้มามือเปล่าเขาจะเอาเงินเอาทรัพย์สินมาให้คุณด้วยเพราะว่าเขารักคุณค่ะเขาอยากดูแลคุณ อุ้ย เดือนนี้เป็นเดือนสีชมพูจริงๆแล้วแถมยังมาเฮงด้วยนะเฮงแบบว่าอะไรเฮงจากเสน่หาที่ผู้อ่านพูดอ่ะคุณจะได้เงินจากคนรักด้วย อุ้ยทำไมน่าอิจฉาจังเลยราศีนี้ อืม แล้วถ้าเกิดว่าส่วนใครที่แบบโสด หรือแบบปิดกั้นตัวเองผู้อ่านต้องพูดว่าปิดกั้นตัวเองนะเดี๋ยวผู้อ่านจะอธิบายให้ฟัง ถ้าคุณโสดแต่คุณปิดกั้นตัวเองคนที่เขาแอบจ้องแอบมองคุณอย่างเงี้ยไม่มีวันได้คุยนะคะ ก็คือต่างคนต่างไปเดี๋ยวสักพักเขาก็จะหายเข้ากลีบเมฆไปเลย แต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้โหหนูไม่ปิดแล้วค่ะหนูเปิดนานแล้วค่ะแต่ยังไม่มีใครมาไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้นะมีเด็กบางคนเนี่ยนะคะผิวแทนด้วยตัวสูงไหล่กว้างๆนะคะหน้าตาคมเข้มหล่อเลยแหละแอบมองแอบดูคุณอยู่นะถ้าเป็นผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะลักษณะท่าทางเขาจะเป็นแบบไหนคะแม่หมอ เขาก็จะหุ่นเพรียวนางแบบเลยค่ะ สูงชะลูดเลยค่ะ ผิวแทนสวยมากนะคะ เออ แต่ผู้อ่านบอกเลยว่าไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นรักแบบไหนรักแบบชายหญิงหญิงหญิงชายชายได้หมดนะคะ ได้หมดเลย ไม่จำกัดไม่เคยจำกัดเลยนะคะ แล้วจะมีโอกาสได้เลือกด้วย หรือคุณไปเจอใครที่คุณตกเป็นตัวเลือกไหม อันนี้ให้ระวัง หรือคุณไปคุยกับใครไปให้ความหวังใครแล้ว มองเขาเป็นตัวเลือก อันนี้คุณก็ต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะ ความรักมีหลากหลาย เพราะมันเป็นเดือนแห่งเสน่หาของคุณมากๆ ว่าอ่านพูดแล้วก็ยังโอ้โห อะไรเนี่ย กันยายน ดีอะ ความรักคุณดีมาก คุณมีโอกาสได้พบเจอคนเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ถ้ารักใครที่ดีอยู่แล้ว คุณจะได้แต่งงาน คุณจะมีงานมงคลเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ พลังงานไพ่ของคุณคือไพ่แต่งงานขึ้นมาเลย แล้วเจอคู่อุปถัมภ์ทันทีปุ๊บ ต่อมาเนื้อคู่ค่ะ เจอไพ่คู่อีก <laughs> อะไรมันจะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ ไม่เอาละ ไม่พูดละค่ะ ดีเหลือเกิน <laughs> ทีนี้มาต่อเรื่องสุขภาพ ว่าดีใจด้วยนะ ที่ไพ่ออกมาดีแบบนี้นะคะ ขอให้คุณสมหวังที่ไพ่บอกเลยนะ ให้คุณพบเจอคนดี ขอให้คุณมีความสุข อย่างที่ใจคุณต้องการ ขอดูเรื่องสุขภาพของชาวราศีกัน โอ้โห อือหือ อือหือ อ่า โอเค สุดท้ายแล้วก็หาย สุขภาพจะเกิดจากการทรุดโทรม ไม่ค่อยได้นอน ไม่ได้พักผ่อน อาการปวดหลัง ปวดคอแต่ท้ายทอยลงมา ปวดตั้งแต่ท้ายทอยค่ะ ลงมา ระวังกระดูกสันหลังนะ อะไรเส้นประสาทอะไรไขกระดูกสันหลังอะไรนะ เนี่ยให้ระวังปวดหลัง ปวดสะโพก ปวดสะบัก ปวดเอว ด้านหลังแต่คอลงมาจนถึงสะโพก ถึงต้นขาเนี่ย ให้ระวังให้ดี ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย หนึ่งเกิดจากการปาร์ตี้หนัก เที่ยว ไม่พัก ไม่ผ่อน ไม่หลับ ไม่นอน ถึงเวลากินไม่กิน ถึงเวลานอนไม่นอน แรงเยอะมาก มีความสุขมากอะไรเงี้ย หาเวลาพักผ่อนนิดนึง สองเกิดจากการทำงาน คุณเป็นคนขยันไง เจ้านายคุณหรือญาติผู้ใหญ่หรืออะไรใครก็ตามที่เห็นคุณแล้วท่านก็รักก็เมตตาคุณเพราะคุณขยันนะ เออให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วบอกเลยว่าอย่าให้ได้ล้มหมอนนอนเสื่อเด้อ ราศีกันเด้อ ระวังอุบัติเหตุ ระวังการล้มหมอนนอนเสื่อ ถ้าเป็นอะไรนิดหน่อยให้ไปหาหมอ อย่าชะล่าใจ แต่สุดท้ายแล้วถ้าใครเจ็บป่วย รักษาไม่หายสักที หรือเป็นโรคร้ายแรงที่ยังรักษาไม่หาย หรือยังไม่พบเจอแนวทางในการแก้ไขปัญหา ไม่พบเจอหมอที่ถูกกับโรค ไม่เจอยาที่ถูกกับโรค เดี๋ยวคุณจะมีข่าวดี ในเรื่องสุขภาพ คุณจะรักษาหาย คุณจะได้พบแนวทางในการรักษาของคุณที่ถูกต้องและแม่นยำและพบเจอหมอดียาดีหมอเทวดา ทีนี้ผู้อ่านขอแนะนำให้ชาวราศีกันไปทำบุญนะคะ ทำไมถึงบอกอย่างนี้ เพราะว่าเกิดสิบดาบขึ้น สิบดาบนั้นท้ายสำรับก็เป็นแปดดาบอีก เดี๋ยวใช้สำรับนี้เปิดบ้างสิ ผู้อ่านแนะนำคุณไปทำบุญนะ เกี่ยวกับสุขภาพ แป๊บนึงนะคะ โอเค คุณต้องไปทำบุญจริงๆ โอเค ให้คุณไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ขอโทษนะคะ ให้คุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์ทวยเทพหรือพระหรืออะไรที่เป็นผู้ชาย องค์ที่เป็นผู้ชาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณ หมอชีวก พระพรหม ที่เป็นองค์ผู้ชาย แต่จริงๆนะผู้หญิงก็ไหว้ได้ แต่ผู้อ่านแค่แนะนำในช่วงเดือนนี้ ให้เสริมเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ฟังให้ชัดเจนนะ หรือที่สำคัญไปเทน้ำมันตะเกียงอยู่ตามศาลเจ้าจีน ไปบริจาคผ้าดิบผ้าห่อโลงศพโลงศพให้กับผีไร้ญาติ ทำบุญเกี่ยวกับการให้ชีวิต ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ ร่วมบริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือเกี่ยวกับการให้ชีวิตน่ะ พระสงฆ์อาพาธอะไรอย่างเงี้ย บริจาคหยอดเหรียญหยอดเงินลง ตู้บริจาคที่โรงพยาบาลเนี่ย ทำเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับการรักษา หรือถ้าไม่สะดวกในสิ่งที่พูดมาทั้งหมด ให้ใส่บาตรด้วยยารักษาโรค แต่ไม่ใช่แค่ยารักษาโรคเท่านั้นที่คุณจะต้องใส่บาตร อาหารการกิน ของหวานของคาวน้ำดื่มจัดให้ครบ ทำสัปดาห์ละครั้งตลอดเดือนกันยายน เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณสะดวกทำมากที่สุด และให้คุณทำอาทิตย์ละครั้ง นะคะ จะส่งเสริมดวงเกี่ยวกับสุขภาพของคุณนะ อ่า ราศีกันก็จะประมาณนี้นะคะ ดวงรายเดือนประจำมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้ผู้อ่านได้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปนะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ